สวัสดีค่ะ วันนี้หนูชื่อปุกนิการนวิเศษนะคะ ชื่ออัญญาชื่อเล่น ชื่อน้องอัญญานะคะ วันนี้หนูจะทำเครื่องบดกาแฟนะคะ อันแรกเลยก็คือ ตัวนี้จะเป็นที่ตัก กาแฟ ที่ตักกาแฟอยู่ข้างบน ตัว ที่ตักกาแฟอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องตัก แบบ คนเชียร์เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไซส์ เบอร์ 2จากนั้นตัวนี้ก็จะใส่ กาแฟ ตรงนี้ก็จะ เอามา ใส่ตรงนี้ โอเค เริ่มต้นกันได้ จากอันแรก ต้องปั่นกาแฟก่อน เสร็จแล้วก็ตักกาแฟค่ะ ตักทีเดียวเลย ตักสองครั้งเพราะเราจะกินสองครั้งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็จะ ต้องใส่ยังไง
หมุนมา ใส่ได้ไหมอ่ะ หมุนให้มันล็อก ตืดเรียบร้อยโอเคเอาแก้วกาแฟลงวางลงข้างล่างสมมุติเรามีแก้วกาแฟวางลงปื๊ดแล้วก็ กดที่เป็นรูปกาแฟ รูปถ้วยกาแฟ ตืด เอากาแฟมาโชว์ เราก็จะได้กาแฟแล้วนะ
นี่ค่ะ กาแฟขวดเล็ก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ